กระท่อมนาบรรยากาศร่มรื่นนะครับ มีบ่อปลา มีเถียงนา รอบๆนี้จะเป็นป่านะครับ ด้านในจะเป็นป่า หากินง่ายครับอยู่นา มีปลา มีผัก ในป่าก็มีแย้มีนกนะครับ บรรยากาศดี ดักกุ้งไว้นะครับ ดักกุ้งไว้หลายจุดนะครับ พอได้กินปลากินกุ้ง กินหอยกินปู เกี่ยวข้าวแล้วก็มาเล่นอยู่นาบ่อยๆนะครับ มาเฝ้าบ่อปลาด้วย ตอนนี้ข้าวเหลืองยังไม่ได้เกี่ยวเลย อาทิตย์หน้า เอารถเกี่ยวมาลงแล้ว บรรยากาศเงียบสงบครับนาครับลาดยางนะถนน ลาดยางทั้งสองฝั่ง แต่ไม่มีรถวิ่งนะครับ เส้นนี้ไม่ค่อยมีรถวิ่งครับบรรยากาศเงียบสงบ มาออกกำลังกายมาเดินมาวิ่งได้ ปกติป้าเขาจะเอาวัวเอาควายมาเลี้ยง ตอนนี้เอาไปเลี้ยงในโคก มีวัวมีควายไปเลี้ยงนอนอยู่นา แต่ตอนนี้ลำบาก เพราะว่าเวลาหน้าทำนาปุ๊บ นาก็จะเอาไปปลูกข้าวครับ ก็เลยต้องเอาวัวเอาควายไล่เข้าไปบนโคกนะครับ ไปเลี้ยงในป่าในโคก พอเกี่ยวข้าวแล้วก็เอามาปล่อยไว้ในทุ่งเนี่ยครับ ง่ายๆ